เฮ้ย ต้นไผ่ หันหน้ามานี่ดิ เซลฟี่ หันหน้า
อะไร
ไล่ลงคลิปแน่ ฮ่าฮ่าฮ่า หันหน้ามาหน่อย ถ่ายรูปเร็วๆ จะถ่ายรูป กดแชะ เร็ว ยืนขึ้นมาเร็ว พี่จะถ่ายเร็ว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  ขึ้นมา ลุกขึ้นเร็ว เราจะถ่ายต้นไผ่ หาต้นไผ่ไม่ยืน นี่ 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 ดูเขาครับ โอ้โห ดูเขาครับ เอา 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 กินขนมครับ โอ้โห หน้าหมั่นไส้ไปครับ โอ้ย ดูหน้ากันหน่อยนะครับ อือหือ เห็นหน้าไหมครับ อือหือ เกาะสว่างกิ้งก่องกิ้งก่องเลย เอาครับ อือหือ หันหน้า โอ้ กินขนมอวดด้วย ไผ่ ย่านไผ่เตะเลยน้องลุย ลุดเลยเด้อ เอาครับ โอ้โห
พี่ miw ถ่ายรูปพี่แล้ว
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย โอ้โห ได้ลงคลิปแน่ กิน โอ้โห เห็นชัดภาพเลย โอ้โห เออ เรามาดูกัน เราจะมาดูหันหน้ากัน โอเค